โอเค เอากระจกลงครับ คำว่าออโต้กดลง อันนี้ 40 บาท แล้วก็อีก 10 บาทอยู่ข้างๆ ไปครับ ให้ตัวรถทางด้านขวา ชิดตู้นะครับ ที่มีพี่พนักงานเขายื่นมือออกมานะ แล้วก็จ่ายเงินสดได้เลย ไปนิดนึง ไปนิดนึงครับ โอเค โอเคครับ เอากระจกขึ้นเร่งคันเร่งนิดนึงครับ ช่องที่เราจะตรงไปนะ ระวังเลนขวา เห็นไหม เลนเรากับเลนขวาเนี่ยเร่งเพิ่มนิดนึง เลนเรากับเลนขวาเนี่ยเป็นทางที่ต้องใช้ร่วมกันนะ โอเคเร่งเพิ่มไปเรื่อยๆเลยแต่บางครั้งเลนที่อยู่ทางด้านซ้ายเนี่ยอาจจะตัดเรามาโอเคมองกระจกขวามีใครอยู่ทางขวาไหม
แท็กซี่
แท็กซี่โอเคแท็กซี่ระวังแท็กซี่แซงขึ้นมา โอเคเขาเปลี่ยนเลนนู้นแล้วโอเคกดคันเร่งได้เลยครับดี เดี๋ยวเราจะตรงไปตามป้ายที่เขียนว่าบางนานะ โอเค แล้วเราก็จะลง ตรงที่ด่านสุขุมวิท 62 นะครับ เห็นป้ายละที่เขาเขียนว่า สุขุมวิท 62 เดี๋ยวเราจะออกทางด่านนั้นนะ เดี๋ยวเราจะต้อง เปิดไฟเลี้ยวซ้ายเปิดไฟเลี้ยวซ้ายตีไฟเลี้ยวขึ้นมองกระจกมองข้างด้านซ้ายมีรถทางซ้ายไหม ไม่มีนะโอเคค่อยๆเข้า แล้วก็สลับมองข้างหน้าทีนึง โอเคเราอยู่เลนนี้ถูกต้องแล้วนะอยู่เลนซ้ายสุดเพราะเราจะออกจากทางด่วน ออกสู่ ทางออกที่เป็นด่านสุขุมวิท 62ข้างหน้าชะลอตัวและระวังนิดนึงครับกดเบรกเบาๆเมื่อรถข้างหน้าเขาเบรกไฟท้ายเขาติดแล้วเท้าขวาที่เรากดคันเร่งอ่ะต้องตวัดมาวางไว้ที่เบรกก่อนวางก่อนถ้าวางแล้วอันตรายหน้ารถเราใกล้ท้ายรถเขาทั้งที่ไฟท้ายสีแดงเขาติดอยู่แสดงว่าเขายังเหยียบเบรกอยู่ต่อเนื่องเราต้องกดเบรกนะ โอเคถ้าปลอดภัยโอเคเปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับตีขึ้น มองกระจกมองข้างด้านซ้ายมีใครแซงซ้ายไหม โอเคตัดออกเลยนะและอยู่เลนซ้ายสุดไว้ครับอยู่เลนซ้ายสุดไว้ โอเคเปิดไฟเลี้ยวซ้ายตีขึ้นกดเบรกนิดนึง มองกระจกมองข้างด้านซ้ายไม่มีมอเตอร์ไซค์แซงสลับมองข้างหน้า อยู่ช่องเลนซ้ายไว้ก่อนระวังรถ มอเตอร์ไซค์ด้วยระวังรถที่เขายูเทิร์นบางทีเขาตัดเข้ามาหาเลนเรานะโอเคตอนนี้เปิดไฟเลี้ยวขวาตีลง มองกระจกมองข้างด้านขวามีใครแซงขวาไหม ไม่มีนะโอเคสลับมองขวา แล้วก็ออกมาอยู่เลนขวาเลย